ไม่เคยเห็น ยูทูบ สวยขนาดนี้มาก่อนเลย
พระเอก พระเอก พระเอก
ยูทูบเบอร์สายลุงนี่มีแต่ภูงามๆเฮ้ยเพื่อว่าขี้
ปากซอยเลย
โน่นตกคนเสื้อชมพูยืนอยู่อะไปตรงนั้นแหละ
ไล่เนาะ ยายเอ๋ยสมกับคือยายสมอนเนาะไปอยู่ไหนก็เอกลักษณ์ยายหมอน
ให้เดินไปตรงเสื้อชมพูยืน
พี่หนึ่งไล่แล้วไม่ต้องไปทำ ยูทูบ แล้วให้กลับไปทำร้านเสริมสวย
ให้กลับไปเลี้ยงวัว
แล้วใครจะมาทำเรา
ให้ไปโพสต์นี่เขาจะให้เงินเดือนแกอยู่บ่เป็นนายแบบนี่นะ
ยายไปเปิดร้านได้แต่ใครจะมาทำกับยาย
เอายาทำให้คนเดียว
อืม
ไม่ทำได้ไงมีคนทำเยอะ
ยายหมอนเขาบ่จ้างจะไปเดินแบบบ่
เขียนคิ้วยี่ห้อดีๆเนี่ยมาเขียนหน่อย
บ่ เขาบ่จ้างบ่จะไปเป็นนางแบบ
เขาจ้างอยู่สามร้อยเดินแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ที่ยายเดินก็มี
จอยนะครับ
มีเยอะแยะเลยออกช่องหลายช่องอยู่นะ
คุณนดีสวัสดีค่ะคุณเชเอ่อคุณ
เขาตัดออกเขาไม่ได้เอาไปลง
ขอบคุณค่ะ
เขาตัดออก
เชื่อเนี่ยว่ามัน
ของไผ่
ยังไม่ลงไว้เลย
ที่เขามาบ่อยๆแต่พี่อ่านชื่อเขาไม่ออก
โอ้โห
นะครับ
คือมาขึ้นใหม่
อันไหนครีมมี่น้องครีมมี่ไง
เอาไปถ่ายทำแถวข้างถนนอีก
คุณพิมมี่นะคะพี่หนึ่งอ่านออกแล้วนะคะ
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ
เอามาให้ค่ะขับ
จะทำ
ผม
ถนนเจ้า
อ้าว
นะคุณ
เธอคอยไปถ่ายใส่เออ
ที่
สกายนะฮะคุณเก่งนะคุณวิไล
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อน
เออมาให้ถ่ายข้างถนนจะให้ไปถ่ายที่ไหน
รัตน์ เรมี่สวัสดีจ้านะฮะ
โอ้
เร
ยาย
กดเมื่อ
มี่แอน
สมอน
ปี
ไมแคท
พี่ยูโร
ที่
นะฮะ
หัวเราะเจ้าไปเดินใหม่
แล้วกันหรือยังไง
คุณนันทานะครับผม
เสียงดีมากนะครับ
นะคุณป้าเลดี้เลดี้นะฮะคุณนักสุดานะฮะ
อ๋อก็ไม่ได้ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรอกค่ะเพราะว่าเราก็สักพักก็เข้าไปแล้วค่ะนะคะก็ไม่ได้นานค่ะ
เราแค่มารอส่งลุงเฉยๆ
ใช่ค่ะรอแค่
เราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะมันร้อนนะอยู่
บอกว่า
คนอะไรงาม
ไม่ได้หรอก
ให้กำลังใจลุงป้านะคะแค่นี้ไม่มี
ขนาด งามไม่บรรยะบรรยัง
คือทุกคนเปิดกล้องหน้า
อะไรค่ะเพราะว่า
งามไปหมด
หมดเลย นะฮะตอนนี้ทุกช่องเปิดกล้องหน้านะฮะ
ไม่ได้อยู่นานนะคะ อืม
ใจสมองก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ
งามจริงๆก็แหละดู
คลายเครียดนิดนึงเลยรอคุณลุงนะคะ
พี่ยูโรบอกว่าต้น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 อะไรวะต้นทุเรียนหนึ่งต้นเดินเช้าเดินเย็นเลยนะ
คุณน้องสวัสดีค่ะคุณโสพล
เดินแบบนั่งแบบ โอ้ยสมองนี่เกิดมาสวยจริงเลยนะ
จริงๆมันก็ไม่มีอะไร
อ่า อ่า
ถ้าเห็นตอนสิบ
หรอกค่ะ
อ่า
หกจะหนาวทุกคน
สะบัดหน้าสะบัดหน้า
ใช่ไหมยาย
ปึ๊ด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 
ไอ้ยา
ยาย ถ้าถ้าเจอถ้าเห็นยายตอนอายุสิบหกจะหนาว
หมุน โอ้
มันมีแค่นี้ค่ะคนก็ไม่ได้นี่นะคะเอฟซี
ยอย่างนี้ต้อง อ่าซูเปอร์โมเดลต้องมามองยายสมอนแล้วนะคะปึ๊บอ่าโอ้
โอ้โห
ตอน
โห
สวยงามตามวัยจ้ายายนะคะถ้าถ้า
นี้หกสิบหกแล้วนะ พอจะอยู่แค่อีกสี่ปีเท่านั้น
ถ้าแกอายุสิบหกนี่โหสวยที่หนึ่งเลยนะคะนี่
ยายสมรบอกว่าขออยู่อีกสี่ปี
อุ้ยหมุนหมุน
ก็ดูว่าที่เขาแข็งแรงนึกว่าเออ
โอ้โห
แกพูดจริงๆแกบอกขออยู่อีกสี่ปีแค่เจ็ด
สาวสิบหกจัน สาวสิบหกยังไงแมวแมวก็ไม่มามองแถวนี้นะ
แต่ว่าเคยเวลาให้ลำนี่นะให้ลำนี่ ไม่เข้าจังหวะเลยให้ลำ
แมวก็ไม่มองแถวนี้นะ
เดี๋ยวจะเดินแบบนางงามนะทีนี้เดี๋ยวอันนี้เดินแบบนางแบบก่อนไม่อันนี้เดินแบบ
แต่ อันนี้ไม่แม่นนางงามบ่ โอ้ย
เดินแบบ อันนี้เดินแบบ
มิตรอะไรเนาะ
มี
มิตรสุรินทร์
พูดด้วยพูดด้วย
เดินแบบอะไรนะจะได้บอกอันนี้นางงามบ่ มิสแกรนด์สุรินทร์
อย่าพูดชื่อจังหวัดเดี๋ยวค่อยจะเสียหายด้วย
แอลนะคะเสือบอกว่าอย่าพูดชื่อจังหวัด
นอนละจ้า อย่าพูดชื่อจังหวัด
เพราะเขารู้ว่าค่อยอยู่สุรินทร์ไงมันจะ
เป็นแกงสีเขานะลูกบ้าน
เออ
เอออย่างนั้นได้
ยาแล้ว อันนี้ที่นี่จะเดินแบบนางงาม นะเดี๋ยวจะเดินแบบนางงามนะทีนี้
แบบนางงามนะครับนี้เดินแบบ
อ๋อทุเรียนอยู่ในรถค่ะเดี๋ยวสักพักก็คงจะได้เอาลงมาเข้าร่มไว้ค่ะ
เออใช่เนาะ
มันร้อน
ต้นทุเรียนเดี๋ยวต้องเอามาไว้ในในตรงใต้ตึกนั่นแหละไม่งั้นโดนแดดเผา
แม่เอาแบบนางงามนะ
เออนางงามโลด
โอ้ร้อน
มีทุกรสชาตินะคะ
ร้อน
ยูทูบ สายลุงมีทุกรสชาตินะ
เดี๋ยวรอส่งลุงเข้าไปด้านในครับเพราะ กลับมาอยู่ที่กรุงเทพสถานสองร้อยห้าสิบปีจังหวัด
บอกว่ามีชาติ
อันนี้แบบนางงามนะคะ
ครับยายสมรเป็นสีสันของยูทูบเบอร์
โอ้ก็ก็ถ่ายนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ส่งไปตรงนู้นค่ะเขาห้ามคือไม่ให้เราไปส่ง
ก็ดูแกไปครับดูแกไปครับเป็นกำลังใจให้
ดู
ข้างใน
แกด้วย
ว่าอีกหน่อยก็ไม่ได้ดู
ค่ะอันนี้ข้างถนนได้อยู่
เอออีกหน่อยครับแกไม่ให้ดูกันแล้วครับ
แต่เราไม่ได้ไปทำถ้าเราไปทำให้แบบ
เพราะว่าจะตายแล้ว
เดี๋ยวจะติดแดงกันหมดเลยเนี่ยมาพูดคำนี้ใส่กล้องเนี่ยโอ
อ่าตรงนี้ อ่าจราจรติดขัดก็ว่าไปอีกค่ะ อัน้นี้คือเราก็แค่สองสามคนนะคะ
ย
ไม่ได้อะไรมากมาย ด้านในเราก็ไม่ได้ส่งเข้าไปเขาห้ามแต่ด้านในนะคะ ให้เราไปทางในก็เราก็ไม่ได้เข้าไป
คุณไทซ่าสวัสดีค่ะ
เบอร์ห้านะคะ
แต่สมอนหุ่นงามสมกับเป็นนางแบบมาก
เบอร์ห้าเบอร์ ห้า
เดี๋ยวคุณลุงมาแล้วเราก็จะเข้าไปด้านในแล้วค่ะนะคะไม่ได้มีอะไรมากมาย
ประหยัดไฟ ประหยัดน้ำประหยัดไฟ สนับสนับสนุนโดย
โอ้ย
เหลือพาไป
เบอร์ห้านะคะ
ดูกับยายสมร
น้องทีนี่สวัสดี
แม่
ประหยัด
ครับผมคุณจำปีสวัสดีครับผมคุณจิรามน
ส่งงามประกวดชุดสวย
ยายหมอนนะ
สวัสดีครับผม
เบอร์ห้า
คุณหมอนชาแนล
รอดูรถลุงเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเล่นกับทีมชายถูกต้องแล้วจ้ะป้านะ
โอ้ยข่อยกับเบิ้งเอฟ
ขอบคุณคุณก้อยดาวบรรณาด้วย
ซีข่อยหัวทิ่มหัวทวนมาละ
เขามาเบิ่งตุกข่อยเบิดแล้วแล้วก็เป็นนาย้แบบ
โอ ย
อย่าลืมนะครับ
ฮะมาของจริง ของจริงมาแล้
ใช่
ว
ไม่ใช่ ไม่ใช
อ้าวไม่ใช่
่
โอ้ยข่อยอุตส่าห์จะกดเอา
รถยายระวังรถนี่ไง
อ้าวทำไมไม่เอา
เพราะว่า จะมีเหตุอันเป็นไป
นี่แหละนี่แหละ
โดนนิดเดียวก็หลุดแล้ว
ใครบอกนะเจ้าสิบนาทีก็ว่าสิบนาทีโอเค
ขอนั่งก่อน
สิบนาทีเด้อ
อืม
รอส่งคุณลุงเข้าไปด้านในนะคนน้อย
รอคุณลุงนะคะ เอฟ ซี รอให้กำลังใจลุงป้านะคะ ตอนนี้เพื่อนๆเราก็มา
ยายสมอนหนูสวยมากค่ะ
รอส่ง รอส่งคุณลุงนะคะ
บางทอง